ไม่ธรรมดาณเดชน์ญาญ่าจัดห้องพักหรูทริปอิตาลีราคาสมฐานะซุปตา ถือเป็นทริปอิตาลีที่หวานมากๆหลังณเดชน์คูกิมิยะตัดสินใจทำเซอร์ไพรส์ขอแฟนสาว ญาญ่า อุรัสยา แต่งงานท่ามกลางแก๊งเพื่อนๆที่ไปกันพร้อมหน้าพร้อมตา ซึ่งบรรยากาศก็เต็มไปด้วยความอบอุ่นอวบอวลไปด้วยความรักหลังทั้งคู่คบกันมานาน 12 ปี ทั้งนี้เมื่อเข้าไปส่องในอินสตาแกรมญาญ่าเธอได้โพสต์ภาพของตัวเองกับห้องพักพร้อมทั้งวิวด้านหลังสวยระดับหมื่นล้าน โดยญาญ่าและณเดชน์เลือกพักที่โพซิตาโน อมาลฟีโคสต์ อิตาลีเป็นที่พักที่ดีที่สุดแห่งหนึ่งในประเทศอิตาลี ราคาที่พักก็ไม่ธรรมดาห้องเล็กๆ ตกคืนละ 178,000 บาทเลยทีเดียว แต่ระดับคู่รักซุปตาทั้งนี้ขอเดาว่าน่าจะเลือกพักห้องที่แพงกว่านี้แน่นอน